สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขนะครับพี่น้องชาวลูกหนังสุขุสุขนะครับกลับมาพอกับช่องโกอาเทบอลอีกตามเคยนะครับมาห่างหายไปมือหนึ่งครับมาบ่ได้กลับมาอ่าหมู่บ้านบ่ได้บ่ได้มาเว้ามาได้ว่าว่าวิเคราะห์กันเลยนะครับอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับนะ โกอาสิมาเว้าอ่าสิมาชวนคุยถึงคุยก่อนเตะนะครับคุยคุยก่อนเตะเป็นศึกบอลพรีเมียร์ลีกของเรานั่นเองครับ อ่าซึ่งเป็นการพบกันระหว่างลีด ลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับงานมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับนะ สำหรับสนามที่ที่ใส่แข่งกันนะครับนะแข่งกันที่อ่า เอลแลนด์โรดนะครับเอลแลนด์โรดอ่ะ ซึ่งเป็นของเจ้าบ้านครับซึ่งลีดอ่าของเจ้าบ้านลีดเองนะครับนะซึ่งคู่นี้สิเตะกันเวลาตีสามนะครับนะตีสามตีสามของบ้านเท่านี้ครับนะตีสาม อ่าสำหรับข้อบอลมงคลผ่านนะครับนะ อ่าไปเบิ้งฟอร์มอ่า <coughs> ฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ อ่า ฟอร์มล่าสุดของทั้งทั้งสองทีมนะครับ อ่าวันที่หกที่ผ่านมาครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านครับวันที่หกที่ผ่านมาครับมา ซึ่งไปแพ้ครับจะซึ่งไปเยือนเชลซีครับแพ้เชลซีสามประตูต่อหนึ่งนะครับเอ่อหนึ่งประตูต่อสามครับแพ้กับเชลซีหนึ่งประตูต่อสามส่วนทางด้านทีมเยือนครับ อ่าเวสต์แฮมครับ เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาครับ อ่าเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาครับอ่าเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ด้วยสกอร์ประตูหนึ่งต่อสามครับ สำหรับสถิติครับสถิติเกมอ่าหกเกมในอ่า <coughs> หกเกมหลังสุดในลีกนะครับลีดนะครับสำหรับลีดลีดนะครับเจ้าบ้านของเขาอ่า เปิดบ้านครับแข่งสาม ยังบ่ชนะผู้ใดนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองครับ ได้หนึ่งเสียหาครับอ่าได้หนึ่งครับก็ว่าเสียหาประตูได้ทีเดียวครับ ส่วนไปเยือนนะครับนะอ่า สำหรับนอกแมตช์นอกบ้านนะครับนะแข่งสามชนะหนึ่งครับแข่งสามชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สองครับได้สามประตูเสียไปเจ็ดประตูเลยทีเดียว ส่วนทางด้านเวียดนามนะครับอ่าเกมเจ้าหรือว่าเกมเจ้าอ่าเปิดบ้านนั่นเองนะครับนะแข่งในบ้านครับชนะสองครับเสมอศูนย์แพ้หนึ่งได้สี่เสียสี่ครับนะ ส่วนออกนอกบ้านครับนะส่วนแมตช์นอกบ้านนะครับนะแข่งสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับได้หาเสียหาครับสำหรับทางเวสต์แฮมนะครับ อ่าไปเบิ่งสภาพทีมก่อนก่อนเตะนะครับอ่าสภาพสภาพทีมก่อนแข่งก่อนเตะนะครับ อ่าพลพรรคยุ่งทองครับของเทรนเนอร์มาเซโลครับ ผลงานในหานัดลีกครับ <coughs> ผลงานในหานัดลีกหาเกมครับหลังสุดเจ็บใช้ไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับส่วนความพร้อมของวันนี้ครับพวกเขาจะไหลเงาครับแกตาโน่ครับแกตาโน่เบลดี้นะครับอ่าโรบินคอกครับ อ่าที่บาดเจ็บ อ่าที่บาดเจ็บและหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับสำหรับมือนี้นะครับนะและต้องรอเช็คความฟิตของอาดัมนะครับ อ่าอดัมฟอชอครับอ่า ครับเฮนันเดสครับอ่าและเจมี่ครับ <coughs> เจมี่เช็คเคินตันครับอ่าอีกสามด้วยอีกอีกสามคนนะครับอ่าที่ต้องเช็คความฟิตสกอร์ครับเจมี่คาดว่าจะมาในระบบ อ่าเชนี่คาดว่าจะมาในระบบนะครับสำหรับคืนนี้ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับแดนกลางเควินครับฟิลิป อ่าครับ ครับคลิกนะครับอ่าเพื่อกำลังกัน ผลกำลังกันครับนะส่วนหนาตั้มครับจะเป็นโลโรดิโก้ครับอ่า เก้านัดครับยิ่งไปยิ่งไปได้แค่หนึ่งประตูนะครับอ่าสำหรับเก้านัดครับของโรดิโก้นะครับคอย support กองหน้าครับ อ่าคอย support กองหน้าครับเป้า อ่ากองหน้าตัวเป้าย่างแฟติแบมครับแบมฟอสอ่าแบมฟอส แบมฟอสนี่แข่งเอลงสนามสิบเอ็ดนัดครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดนัดตอนยิงไปแล้วแปดประตูครับถือว่าใช้ได้นะครับนะลงตาคายล่าสีลงเนี่ยล่าตาคายในเกมนี้แน่นอนครับ ส่วนทางด้าน อ่า อ่าส่วนทางด้านทัศนะครับทัศนาในมือนี้นะครับ ส่วนทางด้านทัศนาในมือนี้นะครับอ่าเจ้าทัพเจ้าบ้านทัพรับทัพยุงทองครับผลงาน เจ้าบ้านทัพยุงทองครับผลงานลุ่มๆดอนๆนะครับมาขาดความสม่ำเสมอเป็นอย่างมากในฟอร์ม อ่าฟอร์มในบ้านซีเกมหลังสุดครับยังสะกดเข้ามาชนะบ่เป็นเลยครับนะขณะที่ทีมเยือนเวสต์แฮมครับผลงานออกบ้านบ่แตกต่างเลยครับพอวัดค่าอะไรบ่ได้เลยครับกับอ่าผีเข้าผีออกนะบ่ยังไงผีออกผีออกเจ้าทางลำบากครับเลทเปิดราคามาออกมาให้เจ้าบ้านครับต่อปอปอครับ ลบสิบวาสั้น ฟังดีๆนะครับราคาลบต่อปอปอลบสิบพิจารณาแล้วขอแนะนำให้อยู่ร่องครับร่องทีมเยือนดีกว่าครับ อ่าเพราะว่าขุนคอนของม้อยนั้น เจอทีมระดับไกลเคียงกับพวกเขาเขาตบได้หมดครับอ่า เขาเฉือนได้หมดครับแถมเกมนี้เจ้าบ้านยังเสียกองหลังคนสำคัญอย่างโรบิคอกครับ อ่าด้วยอ่าไปด้วย เสียกองหลังอย่างโรบิคอกไปนะครับอ่าส่งผลให้หลังบ้านละหลวมครับอยู่แล้ว หลังบ้านของเจ้าบ้านเนี่ยละหลวมอยู่แล้วครับยิ่งยิ่งแย่เขาเป็นไงนะครับเสียกองหลังไปอีกคนหนึ่งครับราคานี่ร้อนอยู่นะครับนะสำหรับมื้อนี้ครับราคานี่ร้อนอยู่ครับมุมมองอ่ามองในมุมนักลงทุนนะครับโอกาสที่รับทรัพย์มากกว่าครับฟันธงล่องไปเลยครับล่องขุนคอนนะครับเวสต์แฮมของเรานั่นเองครับ อ่าที่เด็ดโกอาร์ตมื้อนี้ให้ล่องฟันธงครับเออ ที่เด็ดโกอาร์ตมื้อนี้ครับฟันธงล่องเวสต์แฮมไปเลยครับชัวร์ๆไปเลยครับ สำหรับท้ายคลิปนะครับบ่มีหยังบ่หลายใหญ่ห้างครับโกอาร์ตครับโกอาร์ตเทบอลฝากติดตามช่องฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเลยเด้อครับเด้อ สำหรับคุยก่อนเตะพรุ่งนี้มาเจอกันไหมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ